ลับในการมูให้ดีและถูกวิธีเป็นยังไง
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะต้องจัดระเบียบร่างกายให้ดีก่อน
อุ้ย เกี่ยวอะไร
เกี่ยวค่ะเพราะว่าเหมือนเราเข้าไปหาผู้ใหญ่ ถ้าสมมุติเราไปด้วยชุดนอน เราโอ้สกปรกมากเลยหน้าก็ยังไม่ได้ล้างฟันก็ยังไม่แปรงกลิ่นก็อับชื้นๆขอพรเท่าไหร่ไม่มีทางประสบความสำเร็จ
จริงอ่ะ
จริงค่ะเหมือนเรื่องฮวงจุ้ยหน้าบ้านเหมือนกันถ้าหน้าบ้านมีรองเท้าเต็มไปหมดสิ่งดีๆก็ไม่เข้าในบ้าน
เออ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดระเบียบร่างกายให้ร่างกายสะอาดให้ร่างกายหอมให้หน้าตาสะอาดให้ช่องปากดีไม่มีกลิ่นปาก ที่เหม็นๆออกมาเวลาขอพรเนี่ยท่านจะได้แบบโอเคสบายใจคนนี้มาด้วยความเคารพ
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องจุดธูปค่ะไม่จุดธูปไปไม่ถึง บางคนคิดว่าใจส่งถึงท่านแต่จริงเปล่า เพราะว่าเวลาที่องค์ลงใช่ไหมคะพระพิฆเนศทำไมมีหลายพระพิฆเนศหลายที่เหลือเกินห้วยขวางก็มีตรงนู้นก็มีเทพท่านก็มีหลายปางหลายองค์หลายชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจุดธูปให้ถึงชั้นที่สมควร
อืม
ก็คือปาจะแนะนำเลยว่าถ้าเป็นเทพฮินดูให้จุด16ดอกด้วยธูปสีดำค่ะถ้าเป็นพระหรือเกจิหรือพระอรหันต์ก็คือ3ดอกสีขาว
ธูปดำ อ
ใช่ค่ะจุดเจ้าที่ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้
ืม
ใช่
อืม
ก็คือเคล็ดลับตรงนี้เราควรจะมีของติดไม้ติดมือไปด้วย
อื
ใช่
ม
ค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะในสิ่งที่พวกเราอาจจะไม่เคยได้คิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อน
ค่ะ ไม่ได้คิดถึงใช่ค่ะ
เออเนาะเหมือน
บางทีตื่นเช้าใส่บาตรใช่ป่ะชุดนอนเลย <laughs> ใช่ไหมคะมันก็แบบเอ๊ะเสร็จแล้วก็ขอพรกรวดน้ำแล้วความรู้สึกพระก็เห็นแล้วแบบพร้อมไหมเนี่ยโยม
เออ
<laughs> ใช่ไหมมันก็มีความรู้สึกซึ่งจริงการทำบุญการขอพรเนี่ยมันจะต้อง เครื่องหอมของหอม
อืม
ของบูชาของไหว้ของกำนันพวกนี้มันจะต้องมีเป็นเรื่องปกติ
ร่างกายและจิตใจต้องสะอาด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ประมาณนั้นอือฮึเพราะฉะนั้นท่านที่ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะฮะบอกว่าแหม
ใช่ <laughs>
หลวงพี่มาเร็วจังเลยอาบน้ำไม่ทันไม่ได้นะครับอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายจะให้เรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีน้ำหอมก็ฉีดน้ำหอมซะหน่อย
อืม มีน้ำหอมก็ฉีดน้ำหอมคืออย่างไปอะค่ะเวลาบูชาเทพที่ไปต้องพกน้ำหอมไปทุกที่เนี่ย
อืม
มันมีเหตุผลหลายหลายประการมากๆคือใช่
โอ้เหรอ
เพราะว่าเวลาไปนอนตามโรงแรมบางที่เราเลือกไม่ได้ลูกค้าเลือกให้
อืม
มันน่ากลัวแล้วบางที่ก็โดนลองของ แล้วกลิ่นมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นฝุ่นนะคะ มันจะตีจมูกขึ้นมาแล้วก็
อืม
มันนอนไม่ได้มันมีกลิ่นสาบบ้างกลิ่นเหม็นบ้างกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือคนโบราณเขาบอกว่าเวลาจะเข้าบ้านใหม่อะต้องตีหม้อตีอะไรให้เสียงดังๆเพื่อไล่สิ่งไม่ดีออกไป
อืม
ทีนี้เราเข้าห้องเราเคาะประตูแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ไป เราก็จุดธูปไม่ได้หนูก็ใช้น้ำหอมนี่แหละฉีดทั้งเตียงฉีดห้องน้ำฉีดประตูแล้วก็ใช้ยันหรือว่าใช้ของขลังหนูแขวนไว้ที่ประตู
อืม
เขาก็รู้แล้วว่ามีคนที่มาใหม่มีกลิ่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วอันนี้คือจุดประสงค์ที่ไปพกติดตัวเวลาไปกลัวผี แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ไปใช้มากๆก็คือเวลาไปเจอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบางทีไปต่างประเทศไม่สามารถซื้อดอกไม้ได้ก็น้ำหอมนี่เลยค่ะง่ายที่สุดเพราะว่าไปเคยบนกับเทพไปซื้อน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์
อืม
ถวาย เพื่อแก้บน
อื
มันแพงซื้อไม่ไหวใช่ค่ะซื้อไม่ไหว
มใช่ โอ้โฮเออก็เป็นไอเดียเนาะก็คือหมายความว่าแทนที่จะ
ค่ะ
ถวายเป็นดอกไม้
ใช่ค่ะเราก็ใช้เป็นน้ำหอมเป็นเครื่องหอมเพราะว่ามีมาตั้งแต่สมัยแบบยุคโบราณแล้วที่ต้องมีเนยใส
อย่าง น้ำหอมเครื่อง
มีดอกไม้มีเทียนหอม
ใช่
ใช่ค่ะเราหาไม่ได้ตอนนี้ทุกอย่างมันยากไปหมดน้ำหอมอย่างเดียวเลยค่ะฟิตฟิตแล้วก็ขอพร
อา
ใช่แล้วท่านก็รู้ด้วยว่ากลิ่นน้ำหอมที่ไปฉีดท่านเนี่ยกับฉีดเราเนี่ยคนคนเดียวกันนะที่มาขอพร
อื
ใช่ไปจะใช้วิธีนี้เป็นเคล็ดลับในการมูของไปเลย
ม โอ้
ค่ะ
แล้ว พกน้ำหอมณชาลีติเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำหอมณชาลีติค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่เสน่ห์นะคะน้ำหอมก็คือทำได้ค่อนข้างจะหลากหลายซึ่งชื่อของณชาลีติเนี่ยเป็นหัวใจของพระศิวลีซึ่งมา ขอพลังจากท่านทำการปลุกเสกพระศิวลีเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าเด่นดังในเรื่องของความรวยใช่ไหมคะเรื่องเงินทอง
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ท่านอ่ะจะได้อาหารเข้ามาในบาตรมีเทวดามีลูกเทวดามาใส่บาตรเนี่ยเพราะว่าท่านมีณเมตตา
อืม
มีสิ่งที่ทำให้เทวดาเนี่ยรักเห็นแล้วชื่นชมแล้วก็อยากจะอุปถาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณของท่านเนี่ย พอมาอยู่ในน้ำหอมมันก็เหมือนการเสริมทั้งเสน่ห์ช่วยให้คนเมตตาแล้วก็ไปดึงดูดเงินทองเวลาไปคุยกับคนหรือว่าขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นอื่นที่มันเหม็นน้ำหอมตัวนี้สามารถดับได้ แล้วก็น่าคุยมากขึ้นก็ไปก็เลยทำน้ำหอมตัวนี้ออกมาค่ะ
อืม อืมเพราะเราไม่เคยคิดเนาะ
อืม ค่ะ
เราไม่เคยคิดว่าเออเราสามารถที่จะมูได้ด้วยน้ำหอม
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยได้คิดมาก่อนแต่ว่าพอบอกขึ้นมาปั๊บเออ ทุกอย่างคือเครื่องหอมโดยทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธูปที่เราจุดมาตั้งแต่โอ้โฮ
อดีตเลยใช่ค่ะ
ยุค บรรพกาลนู่นแน่
ค่ะ
แล้วเราก็จุดน้ำหอเนี่ยครับเครื่องหอมธูป
ใช่ค่ะคนจีนก็ต้องพกถุงหอม
ถุงเออ
ใช่ ทุกอย่างต้องมีเครื่องหอมทั้งหมดเลย
โอ้เยอะแยะนะครับ
ค่ะไม้หอม
ไม้หอม
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่ไม่เคยมีใครพูดถึงน้ำหอม
<chuckles> ค่ะ
มันมีแต่น้ำอบเนาะ
ใช่ค่ะน้ำอบอันนี้ก็วิ่งค่ะ
น้ำอบ ตอนนี้ก็เหรอครับ แต่เราไม่เคยคิดถึงน้ำหอมที่สำคัญคือขวดตะกี้นี้เดี๋ยวดูอีกทีฮะ
ขวดนี้ค่ะก็คือน้ำหอมณชาลิติค่ะเป็นน้ำหอมที่หนึ่งคือเสริมเสน่ห์สร้างความมั่นใจให้กับตัวไปเองด้วยแล้วก็แก้ในสถานที่มันมีที่มีความอับมีความชื้นหรือว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์น้ำหอมเนี้ยสามารถช่วยได้แล้วก็อยู่ได้นานมากๆเลยแล้วก็ด้วยความเชื่อของบายมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งแต่ว่าด้วยศาสตร์ปกติแล้วอะค่ะคือกลิ่นที่หอมและติดทนนานนะคะเสริมฮวงจุ้ยให้ดีขึ้นไปกลัวผีไปไม่อยากให้สิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้เพราะว่าผีชอบความเป็นหยินที่มันเย็นแล้วก็สกปรกมีกลิ่นไม่ดี
อือฮึ อืม อืม
เราก็ต้องการพลังดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมใบเนี่ยใบก็จะใส่แต่ของดีๆเข้าไปแล้วก็ทำให้กลิ่นเนี่ยเสริมพลังอำนาจให้กับ
อืม
ตัวของเราเองด้วย
เอาแล้วพูดอย่างนี้ก็ต้องขออนุญาตหอมมากผสมอะไรขนาดนี้
ส้มแมนดารินค่ะแล้วก็เบอร์กามอตแล้วก็มีฮิมาลายันซีดาแล้วก็มีวานิลาด้วยปายจะพกติดตัวตลอด
แพงไหมเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าหมอปลายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นสินค้าที่ทำออกมาเพื่อหลายๆคนด้วย
โปรของเราวันนี้
โปรวันนี้คือสุดๆเลยค่ะ
2 ขวด
เซตนี้เลยค่ะราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะใช้ได้นานแล้วก็ถูกมากๆค่ะแล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะไม่ได้มีให้เช่าบูชาที่อื่นเฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น
ทั้งชุดเนี่ย
ค่ะ
คือราคาที่พูดมา 1,998 บาท
ถูกต้องค่ะ
ได้ไปทั้งชุดเลย
ทั้งชุดนี้เลยค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะโดยการกดดอกจันค่ะ764ดอกจัน77ดอกจัน10สี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็กดโทรออกนะคะหลังจากนั้นนะคะรอรับสายจากระบบอัตโนมัตินะคะแล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะหลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้านสามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะว่าเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE ค่ะ @ ค่ะ nacha 10นะคะหรือว่า @ ณชา10ค่ะโปรวันนี้คือเซตนี้เลยค่ะราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะโดยการกดดอกจันค่ะ764ดอกจัน77ดอกจัน10สี่เหลี่ยมค่ะแล้วก็กดโทรออกนะคะหลังจากนั้นนะคะรอรับสายจากระบบอัตโนมัตินะคะแล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะหลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้านสามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะว่าเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ ช่องทางอีกครั้งหนึ่งดีไหมฮะ
ค่ะก็คือไปทางช่องทาง LINE นะคะก็คือพิมพ์คำว่า @ ค่ะ nacha 10นะคะหรือว่า @ ณชา10ค่ะ
วันนี้ ต้องขอขอบคุณหมอปลายพรายกระซิบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ